พี่น้อง พี่น้อง มาเบิ่งอันนี้ โอ้ย สุดยอดเลย สำหรับคลิปนี้นะครับผม นี่ โอ้ย พออีก โอ้ย อีกหมู่เลยครับผม เนี่ย อันนี้นะ หนึ่งจุ่มหนึ่งครับ แล้วก็นั่นจุ่มหนึ่ง แล้วก็พุ้นครับผม โอ้ย สามจุ่ม สี่จุ่มครับผม เห็ดปวกไข่น้อยครับพี่น้อง เห็ดละโงก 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 เห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงก เห็ดละโงก เห็ดละโงกพี่น้อง ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ได้เวลาครับผม มาหาเบิ่งเห็ดละโงกนะ หลังจากห่างหายจากเห็ดเผาะเห็ดขมไปโดนนะครับผม กับฝนตก ช่วงนี้ฝนตกเร่งนะครับผม ก็เลยว่าสิเข้าป่าหาเก็บเห็ดละโงกลองเบิ่งครับผม หม่องที่ผมเคยได้เบิ่งปีกาย ว่ามันสิออกบ่นะครับผม โอเค ตามผมมาเลยนะครับผม ไป ผมว่าน่าสิมีคนมาเก็บอยู่ครับผม เอาช่วงนี้ฝนมันตกเร่ง แต่มื้อนี้ก็สิแดดๆอยู่ครับผม เดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งป่าในป่านี่ โอเคครับผม นี่ครับพี่น้อง โอ้ เป็นไข่มันอยู่ครับ นี่ มีไข่ แมงกินมันเหรอครับ เห็ด โอ้ นี่พี่น้อง โอ้ย เน่าเปื่อยหมดแล้วครับ นี่ น้อง เป็นเห็ดละโงกเลยนี่ เห็ดน้ำหมากน้อยครับ หมากน้อยๆ ถ้าเฮาเข้าป่านะครับผม เฮาต้องมีไม้ ไม้กายสิทธิ์แบบนี้ครับ ไว้ถ้าจับเรดาร์ของเห็ดนะครับผม นี่ไม้ ผู้ใดมาตัดไว้บุ ยาวโพด มันต้องมีเรดาร์ครับ เรดาร์นี่ต้องจับตรวจครับ มันสิสั่นครับผม เรดาร์มันสิสั่น นะครับผม นั่นน่ะ เห็นบ่ เรดาร์มันสิสั่นพี่น้อง เรดาร์มันสิสั่น นั่นน่ะ เรดาร์มันสิสั่น เบิ่งพี่น้อง เรดาร์มันสิสั่น กันยังว่า กันยังว่า เรดาร์มันสิสั่นพี่น้อง เห็นเห็ดแล้ว นี่ นี่คือเห็ด <laughs> มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง เออ พี่น้องเอ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว โย โย โยพี่น้องโย ไปกันต่อครับผม ใส่ถุงก่อน ได้อยู่สองดอกกันละพี่น้องเอ้ย หายาก อาจจะบ่ค่อยมีหลายครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปป่าใหม่ครับผม ป่านี่สงสัยสิบ่คือครับผม เราต้องได้ครับผมได้เห็ดละโงกแน่นอนครับผม เดี๋ยวเจอกัน ป่าใหม่ครับ อีกป่าหนึ่งครับผม ป่านี่ก็เห็ดเพาะเห็ดละโงกคือกันนะครับผม เดี๋ยวสิพาลงไปเมืองครับ ต้องมีใหม่กับยาสีเดือครับผม ไป เห็ดยังวะ นี่ครับ เห็ดยังวะ เอาแล้วครับ สองดอก ถ้าพ่อกับพ่อแต่ดอกน้อยๆครับ เดี๋ยวไปอีกป่าหนึ่ง รอชมครับผม ป่ามหาชนครับ หอยเคียเอเล่ ถือว่าเป็นหมายมหาชนเลยครับผม ป่านี่ แปดเดือดเลยครับผม ดอกแรกของป่านี่ครับ ดู เกิดอยู่ทาง โอ้ยเด็ดหลอด แต่ก็แก่แล้วครับผม ปล่อยแล้วครับผมแต่บ่รู้ว่าเป็นเห็ดหยังครับ นี่ นี่ ให้รู้ครับผม เห็ดผึ่งบ่ เก็บไปก่อน พี่น้องกำลังทะลุทะลวงขึ้นมา ดูกำลังทะลุทะลวงขึ้นมา โอ้ เฒ่าแล้ว ดู มันทะลุทะลวงขึ้นมา จับมุนๆครับ เดี๋ยวให้มันเกิดหรือเปล่า บ่รู้เห็ดหยัง เห็ดหยังพี่น้อง กินบ่ได้ดอก กิน โอ้ย เห็ดผึ้งบ่ เห็ดเถาแล้ว เห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงก เห็ดละโงก ละโงกพี่น้อง เห็ดละโงก เห็ดละโงก นั่นน่ะ เห็ดละโงกน้อยเลย นั่นน่ะ ไข่ มีไข่พร้อมพี่น้อง ไข่ มีไข่ มีไข่ นั่นน่ะ อี ละโงกบ่ นี่ ใหญ่ ไข่พร้อม บวกไข่ ใส่ยาม พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดละโงก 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 นี่ นั่น นั่นแน่ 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 พี่น้อง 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 มาเบิ่งอันนี้ โอ้ย สุดยอดเลย เบิ่ง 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 เห็ดปวกไก่น้อย เบิ่ง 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 นี่ เอิ้นเห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ แกงกินก็แซ่บเลยครับผม นี่ นี่ โอ้ เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง นี่ เห็นบ่ โอ้ เต็ม เต็ม เต็มสตรีมครับผม แต่ว่าเฮาสิบ่เก็บครับผม เพราะว่ามันช่วงหน่อยๆนะครับผม ก็จะบ่ได้แกะ เราเอาไว้ตรงนี้แหละ เพื่อเกิดใหม่ โอ้ สุดยอดครับ เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับผม นี่นี่ โอ้ย พ้ออีก โอ้ย เป็นหมู่เลยครับผม เพีย เพีย อีกนึงนะ พี่ครับ คุณครับ โอ้ เพีย เพีย โอ้ เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง เพีย บ่ไกลกันครับ หม่องนั้นกับหม่องนั้นครับผม กับหม่องนี้ พี่ครับ อีกหม่องหนึ่ง อ๋อ เพีย เพีย เอ้ย เพีย กับอีกคุณอะ โอ้ เพีย หลายแฮงครับ โอ้ เพีย เห็ดปวกไก่น้อยครับ โอ้ มันสิอยู่เป็นหมู่เป็นหมู่ครับ หั่นนั่น จุ่มหนึ่งครับ อุ้ย เพีย พี่ครับ เพีย เนี่ย โอ้ย อยู่ห่างครับ นี่จุ่มหนึ่งครับ นี่จุ่มหนึ่ง นี่เห็ดหยังไง โอ้ นี่เห็ดไข่ครับ นั่นจุ่มหนึ่งครับ แล้วก็นั่นจุ่มหนึ่ง แล้วก็ผุ่นครับผม โอ้ย สามจุ่ม สี่จุ่มครับผม เห็ดปวกไก่น้อยครับพี่น้อง โอ้ย แต่ว่าผมจะบ่ได้เอาไปนะครับ เอาไว้นี่ เดี๋ยว นั่นจุ่มหนึ่ง อีกจุ่มหนึ่งครับผม แล้วก็ผุ่น แล้วก็ผุ่นครับ ผุ่น แล้วก็หมู่นี่ หมู่หนึ่ง โอ้ เห็ดปวกไก่น้อยครับ ได้หมกหนึ่งอยู่เด้ครับผม ไหนก็พอ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมนำแน่นะครับผม บ่รู้ว่าเข้าป่าเข้าดอยสิหมานบ่นะ แต่ละมื้อครับผม มื้อนี้ก็ออกป่า เข้าป่ามาเก็บเห็ด กะสามสี่ป่าพุ้นครับผม กะบ่ค่อยได้ปานใด กะมาพ้อเห็ดปวกไก่น้อยหมู่สุดท้ายกะบ่ได้เอาครับผม หมู่ใหญ่แฮงครับผม กะสำหรับคลิปนี้นะครับผม ไปแล้ว